ได้เวลาทำสีแม็ก ไปขัดสีกันดีกว่า แดดอย่างเงี้ยนะครับหน้าทำสี ล้อเนี่ยนะ มันเป็นอลูมิเนียมนะ เราล้างเราเช็ดแล้วตากแดดให้มันนานๆหน่อย เนี่ย เพราะว่ามันเก็บความชื้นความเย็นเอาไว้เยอะนะครับ เราไม่ได้มีตู้อบไล่ชื้น เหมือนร้านใหญ่ๆเขานะครับเราต้องตากแดดให้มันนานที่สุดนะครับ ไม่ต้องรีบครับทำสีอย่าใจร้อน โอเคนะวัยรุ่น หลังจากตากแดดได้ที่แล้วเราก็จะมาทำการพ่นกันนะครับ อืม กิ่งไว้กิ่งไว้เดี๋ยวต้องใส่บูทไว้ ไปใส่บูทก่อน อืม แท่นพ่น อ่ะลองบูทละไม่ไหลละ อืมพ่นได้เลยจ้า ลองพื้น เทาครับ โคเบ ก็ลองพื้นเสร็จแล้วนะครับก็รอแห้งนะครับ อืม วัยรุ่นสีกระป๋อง แล้วก็ได้แม็กขาวมาแล้วนะจ๊ะ สำหรับผมนะ ถ้าถามว่าสีอะไรพ่นยากที่สุดนะฮะ ผมขอตอบเลยว่าสีขาวครับ กว่าจะเต็ม กว่าจะพ่นเต็มได้เนี่ย ใช้เวลา พ่นไม่ดีก็เป็นรอยเยิ้มต้องถมให้หมดนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเจอนะฮะโนวา ตลอ รถหนักฮะ ออกมาเป็นลายอะไรเดี๋ยวรอชมเลย ล้อหลังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กว่าจะถมหมดนะ โดนหญ้าบาดอีกนะพอเสร็จแล้ว ดู อืม